สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ FC นี่นะคะ สวยๆเลยจ้ะ มี โอ้โหหลากหลายนะคะ FC วันนี้ป้าแมวขายไป ในฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอละ100 บาทเลยนะคะ ฟอร์มกอทุกฟอร์มกอเลย100 บาท แล้วก็มี70 บาทนะคะ ค่าส่งปลายทางของป้าแมวนะคะ ปลายทาง ก็ยังอยู่ที่70 บาทนะคะ FC เพราะมันเป็นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ดินก็หนักมากนะคะบางทีมันต้นก็อยู่ในกระถาง 5 นิ้วเนาะ ถ้าโอนก็50 บาทจ้ะ FC นี่นะคะป้าแมวขายเป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วก็เป็นบอนสวยค่ะ เป็นบอนไซส์ใหญ่นะคะ FC อันนี้คือไซส์ใหญ่ไม่ใช่ baby เนาะ ค่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์นะคะบางท่านว่าเอ๊ะป้าแมวไม่เห็นคุยเรื่องใบช้ำฉาเลย ค่ะใบช้ำฉาของป้าเกิดนะคะ ตอนนี้ป้าเกิดกำลังจัด แพ็คส่งแล้วก็คัดเลือกให้อยู่นะคะ FC ที่สั่งมาไม่ต้องกลัวนะคะป้าแมวรับรองว่าได้ใบช้ำฉาทุกท่านค่ะนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็ป้าเกิดก็ทยอยส่งไปให้บ้างแล้วนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ส่งไปให้หลวงพ่อพัทลุงน่าจะเป็นพัทลุงเนาะให้ไป5 ถุงก่อนแล้วก็ท่านอื่นๆก็ส่งไปบ้างแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับ ก็โทรมาหาป้าแมวหรือได้รับแล้วก็โทรมาหาป้าแมวบ้างคะบางท่านก็ยังไม่ได้ครบนะคะ คือเฉลี่ยแบ่งส่งกันไปเนาะแต่ว่าได้ครบทุกท่านนะคะเพราะว่าป้าแมวจะเป็นคนเช็คว่า ท่านใดได้สั่งมากี่ถุงกี่ถุงแบบนี้นะคะป้าแมว ดูแลให้ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีเลยนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้างจ้า ป้าแมวยืนนะคะ FC ชายชนอันนี้ นะคะไซส์แบบนี้เลยไซส์แบบนี้นะคะ FC ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะป้าแมวให้ชายชนมันมีอยู่3กระถางนะ มีอยู่3กระถางนะคะ FC ขอกระถางละ70 บาทค่ะนี่นะคะ กระถางละ1ต้นนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ5 นิ้วนะคะ ขอไป70 บาทนะคะ FC นี่แดงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะค่ะมาด้านนี้ที่ป้าแมวถือนี่คือพญาหงส์ค่ะ พญาหงส์นะคะ FC พญาหงส์ในกระถางนี้มี2ต้น อันนี้แข็งแรงแล้วนะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้ ใต้ใบก็จะเป็นหูแบบนี้เขาจะมีหูแบบนี้พญาหงส์อ่ะหูเขาจะ ม้วนๆนะคะ นี่นะคะ ใบเขาจะออกม้วนๆ ทรงยาวนะคะพญาหงส์นะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะป้าแมวขอ100 บาทจ้ะพญาหงส์นะคะ100 บาทเนาะ อ่ะมาด้านนี้ค่ะ ด่างสวยๆเลยนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะกระบี่ในร้อยค่ะ มี2ฟอร์มกอค่ะเอาไป100 บาทค่ะ อันนี้ตระกูลยักษ์นะคะ FC ตระกูลยักษ์ อันนี้ในกระถางนี้มีกี่ต้นเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวดูได้ไป2ต้นนะคะ ยักษ์ เป็น ยักษ์นลพัฒน์นะคะ FC ยักษ์นลพัฒน์จะกัดสีสวยมากนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ นี่นะคะ ใบเขาจะเรียวยาวแหลมสวยค่ะ เอาไป100 บาทจ้า อันนี้มาปีกกินนารีค่ะ ปีกกินนารีอันนี้ FC ยักษ์นลพัฒน์ก็เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ ปีกกินนารีก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะ ฟอร์มนี้2ต้นค่ะปีกกินนารีนะคะ แข็งแรงค่ะ นี่นะคะ เอาไป100 บาทจ้ะปีกกินนารีนะคะ นี่ค่ะผู้ช่วยป้าแมว สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะก่อน ไหนยกมือสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะ เราชื่อข้าวฟ่างค่ะตอนนี้ชื่อข้าวฟ่าง สวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อมาชินนาบัญชรค่ะ ชินนาบัญชรนะคะ ในชินนาบัญชรเนี่ยเขาเป็นหน้าชมพูนะคะ FC เวลากัดจะออกเป็นสีชมพูทั้งนะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ บางต้น ก็จะเป็นออกเป็นสีดำค้ำนะคะ แต่นี่เป็นสีชมพูค่ะ ในกระถางนี่มี2ต้นค่ะ เอาไปกระถางละ100 บาทนะคะ มี2กระถางค่ะ ชินนาบัญชรหน้าชมพูนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะ FC ต่อมาหลวงพ่อพูนค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ขอ 90 บาทนะคะ หลวงพ่อพูนค่ะ2ต้นจ้ะ สุพรรณหงส์นะคะ พี่ๆนี่นะคะ กัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ สุพรรณหงส์นะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ มีมาต้นเดียวค่ะเอาป้าแมวขออยู่ที่90 บาทกันแล้วกันนะคะ เอา90 บาทจ้ะ นะคะ ต่อมาชมพูทวีปค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ รัตนสินค่ะ รัตนสินนะคะ FC รัตนสินนี่สวยมากค่ะ ในกระถางนี้มี3ต้นจ้ะ3ต้นนะคะ เอาไป100 บาทจ้ะ ให้100 บาทนะคะ3ต้นนะ100 บาทจ้ะ แตงโมพี่ๆถามว่าแตงโมหมดหรือยัง ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ก็100 บาทเท่ากันจ้ะ นี่ค่ะพี่ๆขาอุสามณีนะคะ อุสามณีนี่นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเขากัดสีมานี่เขาจะยังกัดสีไม่หมดนะคะเขาจะกัดสีออก เนี่ย อันนี้แดงแดงสวยมากนะคะ นี่แดงสดนะคะ จะเป็นแดงสดนะ อุสามณีนะคะ ใบเขาจะเรียวยาวแหลมแบบนี้ อันเนี้ยไม้เขา คือไม้เขายุบตัว ยุบตัวคือไม้ของป้าแมวเนี่ย ที่เอามาขายแบ่งขายไว้เนี่ยคือไม้มีหัวแล้วนะคะ นี่น้องมีน้องออกมาค่ะ กระถางนี้ได้น้องไป2ต้นนะคะ ได้น้องไป2ต้นค่ะ พี่นี่นะคะ อุสามณีนะ อุสามณีป้าแมวขอกระถางละ120 บาทนะคะ ขอกระถางละ120 บาทจ้ะอุสามณีนะคะ นี่นะคะ มีอันนี้ก็มีน้องนะคะ เนี่ยมีน้องออกมาแล้วค่ะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ อุสามณีนะคะ นี่นะคะ พี่ๆขอกระถางละ120 บาทจ้ะ นี่นะคะ เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ มีกระถางนี้กระถางเดียว ที่ยังไม่มีน้องออกมานะคะ แต่สวยนะคะ อุสามณีนะ แต่เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ อุสามณีมีกระถางเดียวนะคะ ก็120 บาทเท่ากันเนาะ เนี่ยค่ะ อุสามณีค่ะพี่ๆนี่นะคะ มีน้องนะนี่ก็มีน้องออกมาค่ะขอ120 บาทนะคะ นี่ค่ะมีทั้งหมด4กระถางค่ะอุสามณีนะคะ120 บาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเศรษฐีริมนาคเขาจะกัดสีออกมาออกเป็นชมพูสวยมากนะคะเศรษฐีริมนาคนะป้าแมวมีมากระถางเดียวค่ะ เอาไป100 บาทจ้ะเศรษฐีริมนาคนะคะอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ FC มีหัวแล้วค่ะนี่นะเดี๋ยวเขาก็เกิดน้องออกมาแล้วนะเศรษฐีริมนาคจ้ะสวยค่ะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ต่อมาเป็นปีกนางฟ้าค่ะ ในกระถางนี้ได้2ต้นนะคะปีกนางฟ้าค่ะเนี่ย ใบเขาจะเรียวยาวแหลมนะคะมากกว่านี้นะเขาจะกัดสีสวยจ้ะ นี่นะคะป้าแมวให้100 บาทจ้ะ เทลาปตีค่ะ เธอจะกัดสีสวยมากนะคะเทลาปตีนะ กระถางนี้มีต้นเดียวค่ะ แต่เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะเอาไป100 บาทจ้ะ ต่อมากระถางนี้นะคะ FC นี่นะคะเขาจะกัดสีสวยมากกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นอินทรชิตหน้าทองค่ะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้น นะคะเขาจะสวยนะคะอินทรชิตหน้าทองแล้วก็จะก้านเขาจะดำนะคะ FC นี่อันนี้เป็นป้าแมวเพิ่งเอาออกจากตู้มาใหม่ๆนะคะเนี่ยมันก็เลยห้อยลงไปแบบนี้นะมันของธรรมดานะคะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมาค่ะอินทรชิตหน้าทองนะคะ FC เอาไป100 บาทจ้ะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะแต่ป้าแมวมีอีกกระถางนึงนะคะอีกกระถางนึงสียังไม่กัดเท่าตัวนี้นะแต่ว่ากัดเท่าตัวนี้ค่ะเท่า แบบนี้นะคะเริ่มสีกัดเริ่มแบบนี้นะคะอีกกระถางนึงนะมี2ต้นเหมือนกันนะคะก็เอาไป100 บาทเท่ากันจ้ะนะคะอินทรชิตหน้าทองจ้ะ มาด้านนี้ค่ะหนุมานอาสาค่ะพี่ๆ เห็นไหมคะสีเริ่มมาสวยๆเลยนะคะเอาไป100 บาทค่ะมี2ต้นนะคะมี2ต้นจ้ะให้100 บาทมีกระถางเดียวจ้ะนินอายาลาค่ะพี่ มี2ต้นนะคะนี่สีเริ่มมาสวยเลยนะคะมี2ต้น อันนี้ป้าแมวขออยู่150 บาทนะคะนินอายาลานะเป็นบอนที่สวยค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะมีกระถางเดียวนะ150 บาทจ้ะ เพชรเพนล้านนะคะเวลากัดสีมาเนี่ยมีคุณยายท่านหนึ่งบอกป้าแมวฉันซื้อของป้าแมวมานะตรงนั้นแหละ นะป้าแมวก็กราบขอบคุณมากๆนะคะ กัดสีสวยมากออกชมพูนะคะชมพูอมแดงนะคะสวยมากๆเลยป้าแมวฉันไม่กล้าทำอะไรมันเลยฉันก็เลยปล่อยให้เขา ยุบไปแล้วเขาก็ออกมาใหม่ฉันรอเขาออกมาใหม่นั่งรอใบออกมาใหม่นะคะโอ้ป้าแมวก็เลยบอกคุณยายขาเปลี่ยนดินใหม่ แล้วเขาก็จะออกมาสวยสดงดงามนะคะอันนี้ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะป้าแมวขอ100 บาทนะคะเพชรพันล้านจ้ะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะพี่ๆต่อมานางรากสดเทวีนะคะนี่นะคะออกป้าย แดงกัดออกเขียวๆนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ป้าแมวขอ100 บาทนะคะ2ต้นจ้ะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะนางรากสดเทวีนะ ต้นนี้เป็นยักษ์สิงหนฟอร์มกรนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป4ต้นนะคะ4ต้น4ต้นไหมเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวนับสิได้ไป4ต้นนะคะ เอาไป100 บาทจ้า ทศกัณฐ์ก็เป็นฟอร์มกอค่ะ100 บาทเท่ากันจ้า ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยป้าแมวซื้อบอนสีสวัสดีจ้า